สวัสดีครับ มาเจอกับไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นครับ ช่วงเย็นๆครับ จะค่ำแล้วนะ แต่ภารกิจของเราก็ไม่หยุดนิ่งครับ นำเสนอน้องไก่สองตัวครับ เป็นสีขาวหางดำ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ <laughs> ตัวนี้ตัวผู้แค่ตัวผู้ครับ ตัวนี้ตัวเมีย ตกใจนิดนึง ชุดนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ขอบคุณเลยนะครับ ที่สนใจและชื่นชอบไก่แจ้ทอมแทม ชุดนี้เดินทางไปอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์พรุ่งนี้นะครับ คอนเฟิร์มพรุ่งนี้อีกทีนึงนะครับ ว่าน้องไก่จะถึงตอนไหนอะไรยังไงนะครับ ลูกค้ารอแป๊บหนึ่ง เช่นเคยครับ เตรียมไก่เตรียมกล่องไว้นะครับ พรุ่งนี้จะได้ไม่รีบด่วน การส่งก็จะเป็นของเดชาส่งไก่ครับ เพื่อนๆก็จะมีค่าตรงที่ก็คือค่าน้องไก่แล้วก็ค่าส่งนะครับ ทอมแทมจะส่งให้ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ สนใจน้องไก่ทักมาคุยกันได้เลย ส่วนไก่เล็กขาวหางดำมีแค่คู่นี้แล้วนะ <laughs> ใครช้าก็อดนะครับ ต้องรออีกสักพักนึงเพราะว่าตอนนี้กำลังกกไข่อยู่ แต่ชุดนี้นะครับ เรามีของ เขาเรียกว่าอะไร ผมไม่เรียกว่าของแถมแล้วกัน ผมเรียกว่า แทนคำขอบคุณแล้วกันนะครับ ผมให้น้องไก่สีเทาสวยๆไปเลย ตัวเมียตัวหนึ่งครับ ตัวเมียสีเทาตัวนี้เคยประกวดมาแล้ว แต่ตอนนี้คือ นางเริ่มแก่ชราภาพไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับ ให้พี่ผู้ชายไปเลี้ยงเล่นๆเลยครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ ขอให้แฮปปี้กับการเลี้ยงน้องไก่นะครับ ขอบคุณที่ชื่นชอบและอุดหนุนน้องไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นครับ เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆ มันค่ำแล้ว ผมเก็บน้องไก่ก่อน 0992594592 0992594592 เบอร์นี้เป็นไลน์ด้วยนะครับ มาคุยมาเม้าท์มอยกันได้ครับ เรื่องไก่มีให้คุยอีกเยอะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ให้ไปเลี้ยงได้นี่ ขนาดให้ไปเลี้ยงยังงามปานนี้เลยนะครับ เฒ่าจักหน้อย แต่ก็งามอยู่นะครับ ไผผ่านไปผ่านมาขอนแก่นก็อยากเบิ่งน้องไก่ก็ถามผมมาได้เลย ไก่ก็บ่หลายดอกครับ แต่ว่าพอมีแบ่งให้อยู่นะครับ ท่านที่ถามมาเรื่องของเป็ดนะครับ น้องเป็ดมีแบ่งครับ เป็นเป็ดมะลาดใหญ่ครับ น้องห่านก็มีนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ